ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่กายรักษ์สหคลินิกนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางกายรักษ์นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณจุไรศรีเมืองนะคะ อายุ หกสิบสี่ ปีนะคะ ที่มีปัญหาการนอนหลับนะคะ ท่านนะคะจะมาเล่าประสบการณ์ในการรักษาภาวะนอนไม่หลับด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า ที เอ็ม เอส นั่นเองค่ะ ค่ะ อยากจะสอบถามว่านอนไม่หลับเนี่ยค่ะ เป็นมานานกี่ปีแล้วคะ
อืมเป็นมา เป็นมาประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ คือ หลังเที่ยงคืนแล้วค่ะ จึงจะจึงจะหลับ
อ่าเดี๋ยวลองเล่าอาการให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างว่าตื่นบ่อยหรือว่านอนแล้วหลับต่อไม่ได้
อืมประการแรกก็คือไม่ง่วงก่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่ง่วงทั้งกลางวันทั้งกลางคืน แต่ว่าพอหลังเที่ยงคืนเราก็ยังไงก็ต้องนอน แต่ว่าก็นอนไม่หลับ พลิกตัวไปพลิกตัวมาจะไปหลับก็ประมาณตีสามประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตื่น หรือบางทีก็เที่ยงคืนหลับแล้วก็ตื่นแล้วก็ไม่หลับเลย เป็นมาติดต่อกันมาอย่างนั้นตลอดแล้วก็
ค่ะแล้วก็พอเป็นแบบนี้ค่ะได้ไปเข้ารับการรักษายังไงบ้างคะกับการนอนไม่หลับแบบนี้
อืมก็ไปปรึกษาหมอ ก็หมอก็แนะนำให้ ทานยาช่วยการนอนหลับนะคะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากทานยาไปรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าหมอให้ทานอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งเม็ด ทานแล้วก็หลับหลับสนิทมากค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เข้านอนเลย ถ้านอนห้าทุ่มก็คือหลับยาวไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าอย่างนี้ค่ะ ไม่ตื่นเลย
อืม ก็คือทานยามาตั้งแต่เริ่มเป็นเลยถูกไหมคะ
อืมเพิ่งเพิ่งทานยามาก็ประมาณสักสองปีอะค่ะ
แล้วมันรู้สึกแบบตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นไหมคะจากการที่ใช่
ตอนทานยาใช่ไหมคะ คือถ้าทานยาแล้วได้นอนพักผ่อนเต็มที่ก็ดีขึ้น แต่ว่าไม่อยากไม่อยากจะใช้ยา นานๆเพราะว่ามีผล
อืม
ข้างเคียงเยอะอะค่ะ
ค่ะแล้วอะไรเป็นตัวตัดสินใจที่ทำให้เข้ามารับการรักษากับทางกายรักษ์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคะ
ก็เห็นจากใน ในในเพจของคุณหมออะค่ะเพจของกายรักษ์คลินิกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ นั่งฟังเปิดดูหลายๆครั้ง นั่งศึกษาแล้วก็เปิดให้ลูกสาวที่เป็นหมอดูด้วย
ค่ะ
ลูกสาวก็ว่าเออแม่ลองไปแต่ พี่เขาเป็นหมอจริงๆนะ <laughs> เป็นหมอเกี่ยวกับระบบ
ประสาทใช่
ประสาทสมองนั่นเนี่ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาค่ะ
อืมค่ะ ค่ะซึ่งคุณจุไรนะคะเข้ารับการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วค่ะอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าหลังการรักษาไปตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้ค่ะมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันแรกที่มาก็คือ หมอใช้เครื่องมือด้านขวานะคะ
ค่ะ
ด้านขวาข้างเดียว ค่ะเออเอาด้านซ้ายโทษค่ะด้านซ้ายข้างเดียว ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะครั้งนั้น
ค่ะ
กลับไปถึงบ้าน ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสองหลับยาวไม่ตื่นเลยค่ะแต่ว่าพอกลางคืนไม่หลับเหมือนเดิม
ค่ะ อืมค่ะ
พยายามนอนก็ไม่หลับ ทีนี้พอครั้งที่สอง มารักษาด้านซ้ายใช้เครื่องด้านซ้ายอีกใช่ไหมคะ ทีนี้ทั้งกลางวันกลางคืนไม่หลับเลย ไม่ง่วงเลยค่ะ
อืม
พอวันที่สาม คุณหมอเปลี่ยนเป็น เพิ่มการรักษาขึ้นใช่ไหมคะทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีฮอร์โมนช่วย หลับค่ะตั้งแต่ บ่ายโมงจนถึงตีสามสองชั่วโมง หลับสนิทมาก แล้วกลางคืนก็หลับตั้งแต่สี่ทุ่มยาวเลยค่ะทีนี้จนถึงตีห้าที่ตื่นตีห้าเพราะตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ
อืมยาวเลยแล้วก็ แล้วระหว่างมารักษาได้ทานยาตัวเดิมไหมคะ
ไม่ทานค่ะ
ก็หลับได้ถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วรู้สึกสดชื่น happy
ค่ะดีใจมากเลยค่ะ เปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ
คือ ใฝ่ฝันมานานมากว่าอยากจะนอนเหมือนเพื่อนเห็นเห็น แฟนเนี่ยเขากินข้าวเสร็จเขาก็หลับตั้งแต่สองทุ่มครึ่งหลับนู่น
คือแบบหัวถึงหมอนก็คือหลับเลย
ใช่ค่ะตัวเองนี่นอนนับหนึ่งถึงร้อยก็แล้วนับถอยหลังก็แล้วสวดมนต์ก็แล้วฟังวิทยุธรรมะก็แล้วไม่หลับค่ะ
ก็ไม่หลับเลย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมามามาพบกับคลินิกกายรักษ์เนี่ยค่ะ ได้ชีวิตใหม่เลยตอนนี้
<laughs> ค่ะมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่รับชมอยู่บ้างไหมคะ
อ่าก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะกับการรักษาโดยโดยไม่ต้องใช้ยาใช้ใช้เครื่องอะไรนะเขาเรียก
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าตัว ทีเอ็ม
อ่า
เอส ค่ะ
อ่า ที เอ็ม เอส แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวพอครบคอร์ส จะรีวิวอีกครั้งค่ะแต่ตอนนี้ happy มากกับการได้นอนเต็มอิ่มหนึ่งคืนเมื่อคืนนะคะ
สดชื่นกับปี้กระเป๋าใช่ไหมคะ
สดชื่นกับพี่กับเราค่ะเดี๋ยวทีนี้
ตอนตอนทำเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนเหมือนกับว่ามีเครื่องมือเข้าไป กระตุ้นสมองติ๊กติ๊ก
ค่ะ
ติ๊กติ๊กอย่างนั้นนะคะ ไม่เจ็บไม่น่ากลัวเลยค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะวันนี้ขอขอบคุณนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทางบ้านที่รับชมได้ฟังนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ